ห้าสี่สามสองไปมาอ่ะ
ค่ะ
อวสานโลกสวยกับพี่จบานห่างหายไปกี่ปีคะสำหรับภาพยนตร์
ปีเดียว ปีที่แล้วภวังค์รักค่ะเออฮะแล้วก็ปีนี้ก็อวสานโลกสวยค่ะ
เออ อืม
บทมันดีมากนะ บทมันน่าสนใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทาย
อืม
สำหรับตัวบัตรเองที่แบบมีอาชีพเป็นนักแสดงนะคะรู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเล่นบทที่มันแตกต่าง
อืม
แล้วก็ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
เลยตัดสินใจเพราะว่าบทดีค่ะ
เออเหมือนแบบว่าโดนเนื้อหาภาพยนตร์อะไรเงี้ยก็โดนตัดทอนไปบ้างจากกองเซ็นเซอร์เสียดายไหมคะจากที่เราแสดงไป
ใช่ เสียดายไหมเหรอคะ ไม่เสียดายเลยค่ะเพราะว่าตอนที่ถ่ายทำก็พอจะรู้บ้างอยู่แล้วว่าแบบมันต้องมีบางส่วนแหละ
อืม อืม
คือเราก็คุยกับทีม เขาเรียกว่าทีมกำกับอะค่ะว่าเฮ้ยอันนี้จะได้ออกเหรอเขาก็บอกว่าถ่ายไปไว้ก่อนได้ออกไม่ได้ออก
อื ม อืม
ถ้าเกิดสมมติบางส่วนที่มันเป็นส่วนใหญ่ต้องถูกตัดออกไอ้ส่วนเล็กๆพวกนี้ก็จะเอาไปแซมได้ซึ่งซึ่งเราเข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เจตนาของหนังเรื่องนี้เราไม่ได้ต้องการจะสื่อความรุนแรงหรือว่าสื่อในเรื่องที่มันเป็นเอ่อพฤติกรรมที่มันไม่ดีเพื่อให้มีการลอกเลียนแบบ
อืม อืม
แต่เราพยายามจะสื่อให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วการทำไม่ดีแบบเนี้ยมันมันมันได้รับผลแบบไหน แล้วมันจะไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ dark side ของโซเชียลมันเป็นยังไง
เออ เออ
เรื่องนี้พอได้ดูแล้วจะเป็นบทสอนได้ยังไงบ้างคะสอนคนที่เล่นโซเชียลยังไงบ้างคะ
ทุกวันเนี้ยทุกคนพยายามจะแบบ add location check in ตลอดเวลาเพื่อให้รู้ว่าฉันกินอาหารอยู่ที่นี่อร่อยจังเลย
อืม
แล้วก็ราคาแพงมากเลยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มีชีวิตชิลๆไปนู่นไปนี่ไปวัดหนึ่งวัดแบบไหว้พระเก้าวัดลงทุกวัดเลยอะ
เออ
นึกออกว่า
เออ
<laughs> คือแบบมันก็อันตรายอะการเช็คอินการ add location อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนไม่คิดหรอกว่ามันน่ากลัวยังไงฉันมาทำบุญ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคนที่เขาไม่ได้คิดดีแบบนี้มันก็มีเหมือนกันนะ
อืม
แล้วแบบไอคนที่แบบมีชีวิตแบบเดินไปเรื่อยๆเหมือนกับเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่คนที่ทำงานอยู่ออฟฟิศนี้ทุกวันบ้านอยู่ที่นี่เช็คอินที่บ้าน
อืม อืม อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างอันตรายถ้าเกิดมันเป็นที่ที่แบบเราใช้ชีวิตอยู่ประจำ
อืม
ไม่ต้องไปหาเขาเลยค่ะเขามาหาเราแน่ๆ
อืม อืม
นึกออกไหมคะ
มันเหมือนตอนนี้พอคนพูดถึงสายป่านก็จะนึกถึงแบบการแสดงที่มันหนักๆแบบอย่างนี้ไป
เออ
มันก็หนักนะ <laughs> ใช่ค่ะก็
แล้วอ่ะ เออ
ไปมองกลาง
อะไรนะคะ
มองกลางมองกลาง
อ๋อ ก็หนักค่ะหนักก็คืออย่างบทเรื่องนี้ก็ถือว่าหนักเลยทีเดียวแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าแบบ
อืม
คือต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินอีกทีนึงแหละว่าปั่นเอาอยู่หรือปั่นเอาไม่อยู่ แต่ในฐานะนักแสดงเราก็พยายามทำออกมาให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเพื่อ
อืม
เราเป็นคนกลางในการสื่อสารระหว่างผู้กำกับคนเขียนบทจนถึงคนดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราทำได้ดี
อืม อืม
แล้วคนยอมรับคนเห็นว่ามันดีจริง ๆ เราก็ดีใจค่ะ
เรา love กับมันไหมคะบทอะไรที่แบบว่าหนักหนักแบบ
ปันทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว
เออ
ดีกว่านอกจากนอกจากแบบแสดงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยคือคือละครซีรีส์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการแสดงที่เกี่ยวกับงานทางด้านเนี้ยค่ะ
อืม
ปันรู้สึกว่าแบบปันชอบและปันรักมันมาก
อ่ะแต่แต่เหมือนแบบว่าปีเป็นปีทองกันเลยสองปีนี้เหมือนงานแสดงเข้ามาแน่นมากติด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 กันเลย
ๆค่ะก็ ทุกคนมีงานก็อยากทำทั้งนั้นแหละเหนื่อยให้ตายยังไงก็อยากทำอยากออกจากบ้านมาทำงานกันทุกคนแหละไม่มีใครอยากอยู่บ้านเฉยๆแล้วเฮ้อไม่มีอะไรทำไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมคะซีรงซีรีส์
มีซีรีส์ค่ะ ตอนนี้ on air อยู่ขวัญผวาค่ะ แล้วก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็จะมี มี Club Friday To Be Continue ค่ะ ตอนเพื่อนรักเพื่อนร้ายค่ะ แล้วก็มีซีรีส์อีกอันนึงค่ะ ของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้แถลงข่าว
เหมือนแบบทำงาน จี เอ็ม ยี่สิบห้าค่อนข้างเยอะแบบติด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 กันเลยเป็นลูกรักหรือเปล่าคะพี่สายป่าน
ไม่ใช่ลูกรักหรอกค่ะ เพียงแต่ว่าบทมากกว่า บทน่าสนใจ
เออ
แล้วก็พี่เอสพี่ชอตแล้วก็พี่กูพี่ๆหลายคนที่ทำงานใน
อืม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ก็สนิทสนมกัน เรารู้สึกว่าเราทำงานกันแล้วแบบเฮ้ยมันคลิกกันมันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสเขาเขานึกถึงเราเราก็ดีใจก็ตอบตกลงเลย
เออ เออตอนนี้เหมือนทำอยู่ช่องเดียวเลยเปล่าคะสำหรับซีรีส์ละครอะไรพวกเนี้ย
ก็มีช่องอื่นๆด้วยค่ะ ก็มีพูดคุยอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่าเรื่องของคิวเพราะว่าตอนนี้ปติดเรียนด้วย
อืม เออ
ใช่
ยังเรียนอะไรอยู่เอ่ยช่วงนี้
เรียนปริญญาโทอยู่ค่ะ
เออเป็น
อยู่ก็จะมีเรียนเสาร์อาทิตย์
อืมขั้นไหนแล้วครับไปผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้เดินมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วค่ะ
อืมเรียนด้านอะไรเอ่ย
เรียนนิเทศศาสตร์ค่ะ เรียนเอ่อเนี่ยแหละค่ะทำวิจัยเกี่ยวกับการแสดง
อืม
ของผู้หญิง ปีแรกค่ะ ปีแรกผ่านไปแล้วค่ะกำลังจะเข้าปีที่สองแล้วค่ะ
มีเรามีกำหนดกฎเกณฑ์แล้วแบบจะจบตามเกณฑ์ไหมคะหรือว่าต้องช้ากว่าคนอื่น
ตามค่ะ น่าจะตามค่ะ พยายามทำให้ตามเกณฑ์ คือเต็มที่ก็น่าจะประมาณสักสองปีอะค่ะ
เออ ก็ถือว่ายังราบรื่นดีกับงานไม่ไม่ ไม่ขัดกันหรือว่าแบบไม่เบี่ยงเวลากัน
ยังไม่ขัดกันค่ะ เพราะว่าเรียนปริญญาโทมาเรียนน้อยกว่าปริญญาตรีอีก ปริญญาตรีเราผ่านมาได้แล้ว
อืม
เราก็ต้องทำอันนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า
ป่านเราพร้อมหรือยังกับการที่จะเหมือนว่าจะผันตัวเองไปแบบลองจับงานอะไรเบื้องหลังของเราจริงจังสักครั้งหนึ่ง
ในจริง
ก็มีค่ะ มีมีอยู่ด้วยเหมือนกัน ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันค่ะ เป็นหนังสั้น
อืม
แต่ว่าเป็นหนังที่เอ่อรวมเอา สถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครมาทำเป็นหนังเรื่องหนึ่งอย่างเช่น ยกของตัวปันเองอย่างเงี้ยค่ะปันทำเกี่ยวกับเยาวราช แล้วก็จะมีพี่ที่ร่วมกับคนอื่นๆด้วยที่ทำเกี่ยวกับสุขุมวิทหมอชิตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีมีด้วย
อันนี้คือลุยไปเป็นแบบผู้กำกับเต็มตัวอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นผลงานการกำกับค่ะ
อืมเหมือนเรียนมาอะไรมาทางนี้ต้องมีคนเสนออะไรให้เราเยอะไหมเกี่ยวกับพวกนี้อย่างเงี้ย
ยังค่ะยังไม่มีเยอะเพราะว่าหลายคนอาจจะแบบ ชินกับการแสดงมากกว่า แล้วก็มันยังมีบทบาทอื่นๆอีกที่เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยป่านยังไม่เคยเล่นและอยากร่วมงานกับป่านในฐานะของนักแสดง ดังนั้นเหมือนกับมันการันตีมากกว่าว่าแบบงานแสดงแล้วน่าจะดีกว่างานกำกับเขาอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งในการพิสูจน์ งานของป่านทางด้านกำกับด้วยป่านเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยก็ต้องทำให้มันดีทั้งทั้งสองด้านทั้งสองหน้าที่ควบคู่กันไป
เป็นไปได้ไหมถ้าครั้งหนึ่งเราอาจจะเห็นแบบว่าป่านอาจจะทุ่มให้เบื้องหลังมากกว่าอะไร
ใจเย็นก่อน งานแสดงดีกว่า
เออ
ยังยังยังไม่หมดเลยค่ะ คือหมายถึงพลังของป่าน หมายถึงแก๊ปของป่าน หมายถึง energy ที่ป่านจะให้กับการแสดง ทุ่มเทกับการแสดงก็ยังมีอยู่อีกเยอะประมาณนึงเลย
อย่างงานเบื้องหลังเราจะมีโอกาสได้เห็นกันคาดหวังไว้กี่ปีไหมคะพี่ปาน
เรารักงานแสดง
คาดหวังเป็นปีไม่ได้ค่ะ คาดหวังเป็นปีไม่ได้สำหรับงานเบื้องหลังนะคะ เพราะว่ามันต้องรอให้ตัวป่านเองรู้สึกว่าเฮ้ยเราพร้อมมันตกตะกอนจริง ๆ แล้วก็เขาเรียกว่า skill เราไปถึงจริงๆอะค่ะ เราถึงจะตกตกลงแล้วก็รับปากทำค่ะ
แต่หลายคนก็ชมว่าทีสิทธิ์จบของเราตอนปริญญาตรีก็หนังก็จะออกมาดีอะไรเงี้ยก็เลยคาดหวังว่าแบบ
ก็
เร็วๆนี้ไหมอะไร
ดีใจค่ะดีใจที่ ที่มันออกมาแล้วมีผลตอบรับที่ดีคือตัวปันเองอะทำภาพยนตร์สั้นเรื่องโปสการ์ดคือเราตั้งใจทำเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดน่าน แค่คนไทยได้เห็นปันก็ดีใจแล้ว แต่ว่ามันถูกส่งไปประกวดที่เมืองจีนแล้วได้รางวัลกลับมาได้ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมกลับมาก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเกินคาดของเด็กมหาลัยคนหนึ่งที่ทำทีสิสจบ มันไปไกลมากค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็หนังต่อไปก็คาดหวังต้องดีกว่าเดิม
หนูไม่เคยคาดหวังเลยค่ะ เรื่องเรื่องคุณภาพของงาน เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นตอนตอนที่เป็นนักแสดงตอนที่กำกับตอนถ่ายอยู่หรือตอนอะไรแค่ว่าให้มันเดินทางไปเรื่อยของมัน เราทำมันให้เต็มที่นะตอนนี้ รู้ว่า ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเว้ย
อืม
เราทำดีที่สุดแล้วจะเป็นยังไงก็ช่าง ตอนนั้นนะคือมัน happy ที่สุดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่พี่ๆขอบคุณค่ะ
มาเรียน แล้วก็ตุยๆยี่ห้าด้วยนะคะ
เหงื่อแตก